สวัสดีครับพี่น้อง พบกับ พานเคียนคนมักหาเขาครับ นี่พิกเจอร์ครับขับรถครับ
ครับ
นี่ ครับมื่อนี้เขากับพามาเบิงทางไปครับทางไปแพภูสิงห์ครับ ไปสะพานเทียบแล้วครับนี่ ทางไปสะพานเทียบครับ ผู้ใดเคยมากกัน ซีโร่ครับดีซีโร่ดีครับนี่ครับไม้น้ำท่วมนะครับนี่ อันนี้เป็นเขตเขตอนุรักษ์เขาครับนี่เขาอนุรักษ์
ไม้ขางฟังกันลงเลย คนมาตกไล่ไหล
ไม้ขางฟังเขากับลงอยู่ครับปุ่น เขาตกปลานิ่นครับเขาเรียนปลานิ่นถ้าเบิ่งทางมาเขาครับนี่ อีกประมาณห้าร้อยเมตรเขาก็สิถึงเงิน สะพานเทียบนะครับ แต่ว่าเขาสิเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาข้างหน้าครับนี่ นี่ครับไป ไป โอ้ยรถบัง นี่ครับเลี้ยวขวามาครับก่อนฮอดสามแยก เลี้ยวขวาเข้ามา ครับตรงไปเรื่อยๆครับ นี่พ่อหมู่บ้านครับพี่น้อง มื้อนี้มาเอาบรรยากาศครับ เน้นบรรยากาศครับนี่ของกินเฮาครับ บ่อึดครับ ออกบ้านมาก็บ่ายสาม บ่ายบ่ายสองบ่ายสองครึ่งครับ ฮอดนี่ก็บ่ายสามกว่าครับสิสี่โมงแล้ว เฮาก็ ระยะทางก็ประมาณหกสิบกิโลครับ เราเดินทางมานี่ ขับรถมาไกลเติบอยู่ครับ นะครับขี่เข้าไปเรื่อยๆครับ นี่ครับทางหน้ากับป่ายางนะครับ ไผบ่เคยมานี่ก็สิ อยากหลงอยู่แล้วนะครับ ตอนนั้น
มาเทเรียเขาเลี้ยวใส่นี่บ่
ถ้าผมมาเทื่อแรกก็เลี้ยวลงนี่ครับไปเขียวๆเลี้ยวซ้ายครับ ว่ามันซอยแรกนี่ครับนี่
น้ำลดลง
น้ำไหล ไหลคือเก่า ขอให้ลมนิ่งอย่างเดียวครับมื้อแลง ถ้าลมนิ่งปลาเข้าอยู่ครับ ถ้าปลาอย่างยังมาขึ้นนี่แต่ย่านอยู่ครับ น้ำท่วมเฮียนเขาหมดเลย ตรงไปเรื่อยครับห้ามแวะไสนะครับเลี้ยวเข้ามา เลี้ยว เลี้ยวขวาเข้ามา ขออภัยนะครับรถโยกจังหน่อย <laughs> ลุมไหลครับ นี่เมื่อคืนนี่มาแถวนี้ ผมมาแถวนี้แหละครับฮอน วายมันเสียงกัน พี่หลอกมา เป็น พันคนครับพี่น้องฮอนเมิดบ้านนะ โอ้ครับนี่ว่าไล่วันตัวนี้คือรอเนี่ย อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเขานะครับนี่มานี่ฮอดเส้นสุดท้ายแล้วครับ มันสิมีสามเป็นสามแยกครับเข้าเลี้ยวขวานะครับ ตอนน้ำตอนน้ำมันเพิ่มก็ถ้าน้ำลดลงไปได้อยู่ครับเลี้ยวซ้ายได้อยู่ ถ้าน้ำลดแต่ว่านี่ค่อยเลี้ยวเลี้ยวขวามาครับบัดนี้อันนี้มาเลี้ยวซ้ายนี่ครับข้างหน้านี่ ซอยแรกซอยโกบะขามครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป ครับมีต้นมะขามอยู่ ซ้ายมือเลย ตรงเข้ามาอีกครับ มาน้ำคอนกรีตก่อนครับ โค้งมาน้ำคอนกรีตก่อน อันนี้มาน้ำคอนกรีตเลยนะครับนี่ ขวาคอนกรีตกับขวาครับทางผุนมันมีคอนกรีตแล้วครับ เดี๋ยวครับเส้นเดียวครับ หกเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆครับ ตอนขึ้นเรือตอนล่องเรือครับ ก็กับโค้งมาโค้งซ้ายครับมีซอยมีถนนเส้นเดียวครับที่นี่ นะครับ ว่าแล้วครับข้างหน้าเนี่ย แถวกอไผ่นี่นะครับ เขาก็สิขนของลงถาเรือนะครับ
มองเรียกมาครับ
คุณเขาจะเลี้ยงไก่ครับพี่น้อง
โอ้หนังรถลงโอ้ย ไปหลังไป
ครับมอง
เจ้าของเพิ่นอยู่นี่
มองจอดรถ ห้องจอดรถแถวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขนของลงครับพี่น้องฮอดแล้ว เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ
รถมาเอามาลองแน่นี่
ครับอันนี้เขาลงแพแล้วครับเนี่ย ทานเจอครับ เบ็ดเท่ากับมาซ้ำนี่ครับ เบ็ดมันลงมาไหนไง
เออสามตัวแรก หลายอยู่ ถ้าลงขายไปขายไปไปไป ปลาว่างานขายเลย
อันนี้เป็นกระสังปลาเขาเจ้านะครับนี่ กระชังปลาพวกเอ่อ คนขับเรือนะครับ กระชังเพิ่นก็เลี้ยงเลี้ยงปลานิ่นนะครับนี่ เออคนวานเงียครับ เขาขี่เรือไปนะครับแพอยู่กลางน้ำครับ คุณครับแพเฮา คุณ ครับกระสังเขาเลี้ยงปลาครับ เศรษฐกิจทางเขื่อนลำปาวเขาเฮ็ดแบบนี้แหละครับใกล้น้ำเขาก็ เลี้ยงปลาแล้วครับนี่ ครับ เอาเมียเขาครับ กว้างนะครับเนี่ย เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ครับ นะครับเดี๋ยวเขาขึ้นแพเดี๋ยวเขา บอกอีกเทื่อนึงครับ อันนี้แพสองนะครับเนี่ย ครับแพสองแพสองอยู่นี่แพแพเขาอยู่พุ่นครับ อยู่ใกล้กันอันนั้นแพหกครับพุ่น ครับเบิ้งครับปลาที่เขาว่ามาแรง เจ้าของเดียวกันนะครับแพสอง ครับแพหนึ่งเขา ข้างหน้าครับ เขาเล่นปลาน้อยเขาก็สิตีตีมาฟังนี่นะครับปลาน้อยนี่ ครับพี่น้องเมื่อเฮาขึ้นมาถึงแพแล้วนะครับที่เรียบร้อยครับขนของลงห้องก็แล้วครับ อันนี้เฮามาเล่นปลาน้อยนะครับนี่ เหยื่อปลาน้อยครับอันนี้เฮาผสมมือมาแล้วครับ อันนี้เฮาผสมมาแต่บ้านแล้วครับนี่เฮาเอาล่ำมาเพิ่มครับล่ำ ล่ำมะลิครับ มีมีดบ่วะ
มีดบ่ได้เอามาอยู่ในถังพู้นมีแต่มีด หมอปราบสัมภเวสี
<laughs> อันนี้ล่ำ ล่ำใส่หมดเลยครับ ปลาเขื่อนมันมักล่ำครับ แต่เขาเขาย้อนล่ำนะครับ
โอ้ขยะ
เดี๋ยวมันสิมีเหยื่อสวายอีกนะครับเดี๋ยวจังผสมครับ อันนี้เราเล่นปลาน้อยก่อน อันนี้ก็ชิปมาคิดครับ ของอิหยังก็ใส่รถครับ <laughs> อันนี้ เอาบ่ใส่บ่หลายครับอันนี้ ใส่ครึ่งหนึ่งครับ ซองละสี่สิบพุ่นนะครับนี่ ที่เป็นหัวอาหารนี่
หัวอาหารเลยแหละ นี่แหละปลามัก
ครับ แล้วก็ผสมกันครับ เดี๋ยวเราตกปลาหน่อยพี่น้องเบิ่งเนาะเราไว้ถ้าก้อยครับมื้อแลง บักนาวก็เอามาสวนหนึ่งอะครับ
ผัก
ผักผักชี
เอาแตะผักชีมา
ผักชีกับผักผักแป้น
พ่อบูบูนี่
<laughs> ของข่อยก็เอามาอยู่
เอาไปบ่
ได้ล่ะเออนี่
โอ้เออติดมาอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อาจจะพักหน่อยนะครับแต่ว่าตอนหลายเนาะนั่นเนาะ
นี่ครับ
หอมคือหัวอาหารนะครับเดี๋ยวเขาเจ้าก็เกลี่ยอาหารพอดีครับอยู่หุ่นครับนี่ครับ น้ำน้ำกระสังครับเขาเกลี่ยอาหารพอดีเขาก็ถือโอกาสดีนะครับมาตกปลาหน่อย ว่าเชียวจานเชี่ยวจะปลาไม่เท่าไปก้อยกันอื่นอ๋อแต่เบิ้งสิได้บ่ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องสอดแจ้งครับมื้อนี้สอดแจ้ง
นอนคืนครับ
นอนคืนครับบ่รู้ว่าแบตสิอยู่ได้ครับช่วงไหนเนาะแบตโกโปรเฮาบ่รู้สิเบิดง่ายบ่
แม่น แม่นครับ
แต่ว่าน่าจะได้ล่ะผมว่า ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับแต่ก็อยากถ่ายให้เบิ่งแบบทุกตอนเลยแหละ แต่บ่รู้ลองท่องเบิ่งอีกเที่ยก่อนนะครับว่าแบตเฮาสิเบิดบ่สิพอบ่ครับสำหรับคืนนี้นะ
แม่นแล้ว
แม่พอแบงไม่ใช่ว่าเอามาบ่เนาะ
ฮะ
เออเอามาอยู่มาอยู่นึกว่าบ่ได้เอา power bank ขึ้นในกระเป๋า เฮ้ยดมดิ
ข้อยครับ
หอมหัวอาหาร ใช้น้ำนิดหน่อย
หาเลี้ยงปลาน้อยนะครับ
หาถุงใหญ่มาไว้ใส่ขยะก็ได้ตัว นี่ถุงนี่ใส่รถนี่ขยะนี่ เราต้องเก็บนำนะครับ บ่แม่นถิ่มทั่วทีปบ่ได้ครับ
รักษาความสะอาดครับ ช่วยกัน
จงไว้หยังซ้ำมัน
ใช่
นั่น
เออ หาแนวใส่ เหนียวโพดว่ะ เนี่ย
เบิ่งจะว่าตกลงน้ำอยู่ยังไงครับ ก็ค่อยๆแตกออกอยู่นะครับค่อยๆแตกออกอยู่โอ้เยอยู่ได้อยู่เคน ค่อยๆแตกออกคนนั้นแตกลงเรื่อย
โอเคอยู่แม่นบ่
โอเคครับ โอเคอยู่
นะครับเดี๋ยวเตรียมเบ็ดกันครับหน้ารุ่นกันครับตอนปลากินครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเบ็ดแล้วเนาะ
ครับ
พุ่นเบ็ดกองอ้อยอกอยู่พุ่น <laughs> ว่าเป็นระเบียบครับบรรยากาศแรงๆครับประมาณนี้ครับสี่โมงครับสี่โมงแล้ว มาพอดีนะครับ ไปพี่น้อง
ไป
ประกอบเบ็ดก็นะครับขออนุญาตประกอบเบ็ดแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับพานเจอว่าเอาแล้วครับ เจอว่าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่
โอ้ยเป็นตัวใหญ่นะวะ
เห็น
ที่สูงเลย
คันเบ็ดโกงครับ นี่พานเจอบอกเอาแล้วครับต้องก็ตีเบ็ดลงไปครับ เมื่อกี้นี่
อุ้ยอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ฟอง
ของครับพี่น้อง ของครับ ครับพานเจอว่าออกแล้ววะท่าน เอาเบิ่งใส่กันครับ
นี
ไอ่้
เฮ้ย แรกครับฮิ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
เต็มแรกครับ
ฮะ
อุ้ยตะขอเบ็ดหักเลยว่ะ
เอ๊ะ
อีตะขอหนึ่งหักเลย
คือกวางท่าน
อันนี้รุดลงมา
เปิดรูดครับโอ้
นะครับนับแต้มครับใส่กระชังครับ
ครับเตรียมครับ
มาเก็บแต้ม
ได้แล้วครับได้แนว ปนแล้วครับ มือแรงเฮา
คนแบบว่า กระช่างเนาะมามา
มันหมากูเอ้ย
มานประน้องของพระพี่ถ้าจะได้หาพระพี่
ไหวปูมันก็แล้วครับบางหัน นี่ครับเอาลงอีก สามหลัง ครับมาเบิ่งครับหลังนี่ มีอาการครับ มีอาการมีอาการว่าจังอยู่แล้วครับ
จริงๆแล้วนำปลา
อยู่ป่ะ
อาจจะอยู่นะ
นะครับ ปลาขาวเกเร ปลาขาวเกเรแล้วครับผมว่านี่
สูงก็
สู้เตี้ย
สูงแล้วสูงก็ยังนี่
สู้แล้วสู้แล้วสู้ว่าท่านคน
สวยครับสวยครับ
เออ นะครับพี่ครับใส่ครับ
กับข้าวแรงครับ
เฮ้ย
กับข้าวแรงครับ
พี่แต่กลางหลายครับ
เนี่ย
เรื่องนั้นบ่ค่อยเข้าคักเลยครับยามมื้อแลง เดี๋ยวเรา ยามมื้อเช้านี่ปลาน้อยนี่ ท่าท่าเบิ่งโลดครับ ใส่พี่เจ้อเบิ่งผลงานเราดิ เอ้า ได้ก้อยแล้วครับ
ก้อยหนึ่งแล้ว
ก้อยแล้วมื้อแลง
รอดแล้วเฮาแรงนี่ บ่ได้เตรียมหยังมาเลยนะครับแนวกินนี่เตรียมหยังมาจักอย่างนะครับบักเอิ้นเครื่องปรุงมาหาเอาดาบหน้าเพิ่นว่าก็เลยจัดให้เอาแล้วแต่ว่า
ใส่เครื่องปรุงมาครับ มาตายข้างหน้าครับ ถังน้ำเราก็มีครับบ่ตายครับ บ่มีหยังกินเราก็กินน้ำครับพี่น้อง
เหล้า ดีกรีครับรอบแรก ถ้ามีดีกรีคือรอดแล้ว
ไปครับนี่ครับบรรยากาศ เขาเปิดเพลงนะครับผม แพบ่ข้างๆครับ ฉลองหยังบุ แม่นถูกเลขบ่บุฉลองทันเซาอยู่ ครับ บรรยากาศกว้างอยู่ครับ พี่เจอเอาแล้วครับ เสบียงเราก็รกครับ หัวน้ำโค้กครับพี่น้อง เอามาผ่า <laughs> เอามาผ่าเหล้า <laughs> อาวุธสำคัญครับ ลืมบ่ได้ อันนี้แนวตักปลาเขาเด้อครับนี่ ตักสองคนได้ครับพร้อมกัน ครับ แพเพิ่นก็ดีนะครับนี่ กันฝนกันลมกันหนาวก็มีครับ
คันเขาบ่ฮักเด้
ฮะ
คันเขาบ่ฮักเด้ งัดได้บ่
อิหยังวะ <laughs> ให้เขาว่า ต่อบ่เป็นเลยวะ พี่เจอว่าเอาแล้วว่าซั่น แลงแลงเรา เอ้า อยู่บ่ครับมาลุ้นกัน นี่ มีการแลงๆครับ
เป็นเบาอีก <laughs>
เอ้ย อย่าว่าเบาเว้ย คันโกงป่านนี้ นะครับแล้ว ดูตัวปลากัน โอ้โห <laughs> ได้แต่แต่ก่อนว่าหลังกัน
หลังนี้มีอาการโดนแล้วครับอ๋อผมขึ้นเบิ่งทีเดียวนี่ว่าเดี๋ยว
หลังนี้มีอาการคือกันครับนี่ ต่อเนื่องครับ
เอาเลยบ่ เอาเลยบ่
เอาเลย เสียกงานล่ะ หลังนี้ครับนี่
ครับ
ฮะ
ของ
คลอง
อื้อหลุดว่ะ
อืม คลองครับว่าหั่น
ของครับพลาดไป แย่
กินดีอยู่ครับ แต่ว่าเรา มันก็หลุดดูครับ ครับบรรยากาศยามมื้อแลง <laughs> นี่ครับผลงานเรา แลงนี้ก็ประมาณเราตกจักชั่วโมงวะพี่เจ้อ ประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าๆครับ เพราะปลาก็ พอได้ปิ้งอยู่แล้วครับนี่
แต่ก้อยนึงเลยล่ะ อิ่มเลยล่ะเอาของง่ายซะ เมื่อมื้อแลงนี่อิ่มแล้วเมื่อซ้ำนี่
ปลาก็เป็นปลาเกครับ บ้านนี้ทางนี้เอิ้นปลาเก ปลา ตาโต
มีปลานิ่นกับปลานกเขาครับมันอาจจะเขาตกกินเบ็ดเท่ากันเลยครับแต่ว่า เขาหาวิธีเอาให้ได้เขาหาสูตรให้ได้เจอครับ
ครับ
จะเป็นที่กราน
เอา ค้างไว้นี่ครับ ย้านมันตาย ครับ พี่น้อง ไปกันครับ เดี๋ยวพบพ้อครับ คลิป ถัดไปครับ